วิธีการสมัครแอป Binance หรือเว็บไซต์เนี่ยทำได้ง่ายๆเลยนะครับ เราก็เข้ามาที่ลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้ description ของคลิปวิดีโอนี้นะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเข้ามาสู่การสร้างบัญชี Binance หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาเลือก วิธีการลงทะเบียนนะ มันก็จะมีให้เลือกระหว่างอีเมล แล้วก็มือถือนะ เราก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ ใครถนัดแบบไหน ในส่วนของรหัสเนี่ยเราก็ใส่รหัสตรงนี้ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้ลิงก์หรือว่าใครจะก๊อปตรงนี้ไปเลยก็ได้นะครับ ก็ดูตัวเลขตัวนี้ ถ้าเกิดว่าใส่ตัวนี้ไปนะครับ ก็จะได้ลดค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการกรอกกันเลยนะครับ ก็เป็นอีเมลแล้วก็รหัสผ่าน หลังจากกรอกเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะมาสู่หน้าให้ยืนยันนะครับอีเมลเพื่อทำการ สมัครนะครับ เราก็กดใส่รหัสได้เลย หลังจากที่เราสมัครเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่หน้าตาแบบนี้เลยนะ เราก็ยืนยันอะไรเรียบร้อยใช่ไหมครับ เราก็จะมี เป็นหน้ายืนยันระบุตัวตนนะครับ ก็กรอกข้อมูลอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เราก็ใส่ข้อมูลเลยนี่ครับ มันก็จะมีข้อมูลนะ เราก็ใส่แล้วก็ยืนยันเอกสารอะไรให้เรียบร้อยตามที่เขาแนะนำเลยครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าสู่หน้าตาการเทรดแบบนี้เลย ก็คือเราจะเข้าสู่หน้าตาตลาดนะ สำหรับใครนะครับที่ต้องการเติมนะครับ ตัวเงินเนี่ยสามารถทำได้ 2 วิธีก็คือ1นะครับผ่านบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนะครับ ก็สามารถที่จะผูกบัตรได้ แต่ว่ามันจะมีวงเงินอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากอัปเกรดนะ เราจะต้องทำตามที่เขาบอกครับ นั่นก็คือ ยังไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับ เราต้องผ่านการ qualify ให้แบบเสร็จสมบูรณ์นะ มันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือการยืนยันผ่านบิลค่าโทรศัพท์หรือค่าน้ำค่าไฟที่เป็นการยืนยันที่อยู่ครับ ถ้าเกิดเรายืนยันเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถขยายวงเงินตรงนี้ได้ สำหรับใครที่อยากใช้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้เนี่ย เราอยากใช้วิธีแบบว่า P2P แบบ donate ผ่านคนนะครับ ไม่ใช่ donate เป็นวิธีการเทรดนะครับ แบบคนก็คือการแลกเปลี่ยนด้วยการซื้อแบบโอนเงินนะครับ โดยตรง ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นเงินบาทนะ ก็ให้เรามา search ตรงนี้เลยครับ THB อย่างนี้นะครับ มันก็จะขึ้นบาท แต่อันนี้ผมเลือกไว้แล้ว THB อย่างนี้นะ แล้วก็ระบุเงินนะครับที่เราต้องการเนี่ยทำการฝากครับ อย่างเช่น เราต้องการฝากอยู่ที่ 20,000 บาท ก็ใส่ไปเลยครับ 20,000 บาท อย่างนี้ครับ แล้วก็ enter หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมี rate ให้เราสามารถเลือกได้ แล้วก็ลองดูตรงนี้นะครับ อัตราการสำเร็จกับออเดอร์ อย่างคนนี้เนี่ยก็น่าเชื่อถืออยู่ครับ เพราะว่ามีการเทรดเยอะมาก แล้วก็อัตราอยู่ที่ 98% ก็ถือว่าเกือบร้อยแล้วแหละ มันก็น่าเชื่อถือแล้ว เราก็ทำการกดซื้อ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการกรอกเลยครับ เราต้องการ ยอดที่ 20,000 นี่ครับ ก็ทำการกดซื้อครับ นี่ครับคือสิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะได้อยู่ที่ 12 เหรียญนะครับทั้งหมดหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเทรดตรงนี้เลย แล้วก็ถามนะครับ พอคุยเสร็จปุ๊บก็ถามทักก่อนนะครับว่าพร้อมแล้ว แล้วเราก็โอนได้เลยครับ นี่ครับกสิกรแล้วก็เลขที่อยู่ตรงนี้ แล้วพอเราโอนเสร็จเนี่ยเราก็ add นะครับ add ตัวบิลเนี่ยใส่ไปแล้วก็กดโอนสำเร็จ แต่เกิดว่าใครที่เฮ้ยยังไม่พร้อมเนี่ยก็กดยกเลิกแล้วก็เลือกตรงนี้ครับ เลือกตรงเหตุผลอื่นๆ หรืออาจจะเลือกนี้ก็ได้ครับ หรือว่าเลือกอันไหนก็ได้ครับ แต่ว่าเราต้องดูเวลาด้วยนะครับ ถ้าเกิดเวลาหมดเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะ มันจะยกเลิกอัตโนมัติเลยนะ ต้องดูเวลาดีๆนะครับ โอเค เราก็กดยกเลิกไปนะครับ สำหรับใครที่ต้องการด่วนๆก็กดที่ด่วนได้ครับ มันจะมี2ฝั่งครับ ระหว่างขายกับซื้อนะ ถ้าเกิดว่าใครเทรดได้กำไรแล้วเนี่ย เราต้องการที่เอาเงินออกมาอย่างรวดเร็วครับ ให้เราทำการกดขายครับ แต่ผมแนะนำว่าให้เข้ามาหน้านี้ดีกว่าครับ เราก็ได้เลือกได้ ถ้าเรามาเข้ามาหน้านี้แล้วเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาเลือกดูเลยครับว่ามันมีอัตราการสำเร็จอยู่ อย่างเช่นคนนี้นะครับ มีอัตราการสำเร็จอยู่ที่ 99% เราก็เลือกเลยครับ เรทก็แพงสุดด้วยนะ 32 บาทจุด50นะครับ สตางค์ ส่วนซื้อเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ 32.6 มันก็คือต่างกันไม่เยอะครับ ประมาณ 0.1 หรือ 0.2 อะไรอย่างงี้นะ แล้วก็กดขายครับ เรามี USDT เท่าไหร่เนี่ย เราก็ทำการกดขายได้เลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ย เรามีเงินอยู่แค่ สมมุติว่าเราได้กำไรมาประมาณ100เหรียญ เราต้องการขาย 3,000 เราก็ต้องมา search ก่อนครับว่ามีใครรับ rate นี้บ้าง นี่ครับ มันก็มี rate ขึ้นมาครับ อัตราการสำเร็จ 99% ออเดอร์ 1,000 อันนี้ก็น่าเชื่อถืออยู่ อันนี้ก็ได้ครับ 800 แปลว่าถ้าเกิดมีจำนวนออเดอร์เยอะเนี่ย มันก็น่าเชื่อถือครับ แต่ถามว่าแบบนี้ขายแล้วส่วนใหญ่เนี่ย เขาต้องโอนเงินมาให้เราก่อนครับ ยังไงมันก็ไม่ค่อยมีแบบว่าการโกงเท่าไหร่นะครับ เราสามารถที่จะตรวจเช็คได้นะครับ ว่าคนนี้มีการ qualify หรือเปล่าครับ โดยที่เรากรอกตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็กดปุ๊บเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีขึ้นชื่อ หรือเราจะดูตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ เราสามารถเช็คตรงนี้ได้ครับว่าเขามีการยืนยันอะไร อีเมล SMS แล้วก็การยืนยันตน เห็นไหมครับ เวลาการโอนปล่อยโอนนะครับ ประมาณ 1.3 นาทีครับ ก็อาจจะเป็นเวลาในการที่เขาจะต้องทำการเช็ค แล้วก็ตรวจสอบ แล้วก็กดโอนนะครับ ประมาณนี้เลย ในสำหรับการเทรดนะครับ เราก็เข้ามาที่หน้าตลาดเนี่ย แล้วเราก็เลือกคู่ได้เลยครับว่าเราต้องการเทรดคู่เหรียญไหนนะ เลือกได้เลยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอะไรอีก วิธีการเทรดหรือว่าเป็นเหรียญอะไรที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีโปรแกรมอะไรที่เด็ดๆที่สามารถดูเหมือนเป็นซิก แล้วก็เรียนรู้ไปได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนนะครับ วิธีการตี trend line อะไรต่างๆนะครับ เป็นประสบการณ์แลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็จะมีกลุ่มอยู่ ถ้าเกิดว่า นักเทรดคนไหนเนี่ยต้องการที่จะเป็นมือใหม่ใช่ไหมครับ ก็ เข้ากลุ่มได้เลยนะครับ เข้ามาเรียนรู้กันได้นะ ในกลุ่มก็จะมีคนสอนอยู่ แล้วก็จะมีแบบว่า ซูมสดนะครับ ถ้าเกิดใครอยากเรียน มาเรียนรู้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า โอเค